รถไฟจากแชมาอึนมุ่งหน้าสู่โซลจากสถานีปูซาน รอบ 19:45 น.กำลังจะเข้าจอดที่ชานชาลา 7 ค่ะ เชือกรองเท้าหลุดแฮะ เหมือนต้นไม้ที่ยืนหยัดอยู่ในที่ของตนเอง ฉันก็จะลองดูเหมือนกัน เพราะงั้นจับตามองฉันให้ดีล่ะ พอจะทำจริงแล้วก็กังวลใช่ไหมล่ะ อ่ะ นี่ ดื่มน้ำสักหน่อย ทำยังไงดีอะเราจะถ่ายกันแล้ว แต่สะอึกมันไม่ยอมหยุดเลย ให้ตายสิ ยอนซู หลับตาได้ไหม แล้วก็ดื่มน้ำไปด้วย โอเค แล้วก็จินตนาการถึงฤดูกาลทั้งสี่ ดอกซากุระจะบานในฤดูใบไม้ผลิและในฤดูร้อน ป่าก็จะเขียวขจีใช่ไหม ฤดูใบไม้ร่วงก็จะมีกลิ่นเหมือนมันฝรั่งคั่ว และในฤดูหนาวหิมะสีขาวก็จะมา เป็นไง ตอนนี้ผ่อนคลายหรือยัง ค่ะ สุดยอดมาก อย่างกับเวทมนต์เลย ทีนี้เธอก็คงแสดงได้เต็มที่แล้ว เฮ้ย ยอนซู เซ่อซ่าจังนะเธอ ยังผูกเชือกรองเท้าไม่เป็นได้ยังไงเนี่ย พี่ ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ ก็เพิ่งคิดได้นะ พี่พูดเหมือนเราจะไม่มาเจอกันอีกแล้ว แม่ฉันชวนมาเยี่ยมพี่ที่ยองโดอีก แต่ฉันก็รู้ดีว่าคงเจอพี่ไม่ได้แล้ว แถมพี่ยังพูดเหมือนจะเลิกแสดงหนังแล้วด้วย มันเป็นเพราะฉันไม่มีความกล้าเหมือนเธอน่ะ และกระทั่งตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะแสดงได้อีกไหม ฮะ หลับตา ฮะ หลับตาแล้วจินตนาการต้นสนที่ยืนหยัดอยู่ในที่ของตนเอง พี่บอกฉันว่าการแสดงเป็นแบบนั้นนี่ เหมือนต้นสนที่มุ่งหน้าสู่ท้องฟ้า พี่เป็นนักแสดงแบบนั้นนี่ ต้นสน พี่คะ เรามาเจอกันอีกได้ใช่ไหม หนูกำลังจะเป็นนักแสดงที่ดังมากๆ เพราะงั้น พี่แสดงต่อไปแล้วก็ ทำไม ฉันถึงลืมคำพูดทั้งหมดนี้ไปได้นะ ว่าแล้วเชียว ฉันคงอยากแสดงจริงๆนั่นแหละ ไว้มาเจอกันอีก ให้ได้เลยนะ ยองกุ๊ก จู่ๆลูกวิ่งออกไปแบบนั้นได้ยังไง แม่ครับ จำตอนที่เรามาอยู่นำหังแรกๆได้ไหมครับ ตอนนั้นคุณยังให้เครื่องเคียงเรามาเยอะมาก เธอทำแบบนั้นเพราะตอนที่เราอยู่ที่โรงแรมนำบอน เราไม่สามารถกินตามต้องการได้ ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ จริงๆแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้แย่นะครับ เราสองคนกอดกันแน่น และก็นอนหลับด้วยกัน มีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ผมก็ไม่ได้เกลียดมัน เวลาที่นึกย้อนกลับไป เพราะผมก็มีความทรงจำดีๆ ร่วมกับแม่ด้วย แม่ครับ ผมจะไปแสดงครับ ผมจะใช้ชีวิตเป็นนักแสดงครับ เพราะงั้นเรามาสร้างความทรงจำใหม่ๆ ไปด้วยกันนะครับ ใช่ ฉันจะเปลี่ยนตอนจบ แสนสิ้นหวังนั้นเอง ยองกุ๊ก นายยกของหนักทั้งหมดคนเดียวแบบนั้นได้ยังไง ไม่เป็นไรครับ มาขนขึ้นไปอีกหน่อยเถอะครับ ถ้าคิดว่ายกไม่ไหว ก็บอกฉันมา ถ้าพลาดขึ้นมา นายจะหลังหักเอานะ ไม่เป็นไรจริงๆครับ ก็แบบว่าวันนี้เรามีคนงานอีกหนึ่งคนนะครับ ลงน้ำแข็งตอนเช้ามืด ที่หนาวมากเลยนะ แน่นอนครับ หมดฤดูร้อนแล้วนี่นา รีบมาจนไม่ได้ดูเสื้อผ้าเลยเลยครับ ยองกุ๊ก ที่จู่ๆ หนูก็โทรมาหาลุงและบอกว่าจะแสดงหนังอีกนะ ลุงมีความสุขมากเลย ฮัชิว แม่เจ้า เด็กที่เพิ่งเดินผ่านไป เหมือนคิมฮาจินเลย ถ้าเธอเคยเจอตัวจริงนะ เขาตัวใหญ่กว่านี้ เธอคิดว่าเขาจะตัวเล็กแบบนั้นหรอ คิมฮาจินตัวเล็ก ที่หน้าตาเหมือนคิมฮาจินอยู่นี่ไงล่ะ เช็ดน้ำมูกเถอะครับ ใช่ครับ ในกล้องผมดูตัวใหญ่กว่าความเป็นจริง มีแต่คนพูดถึงบุรุษเดือนสิงหาเต็มไปหมด มันฮิตขนาดนั้นเลยเหรอครับ หนูไม่รู้เหรอ ไม่ใช่แค่ฮิตเฉยๆนะ แต่มันโคตรของโคตรของโคตรของโคตรฮิตเลย ก็แค่อยากจะพูดให้หนูเข้าใจว่ามันฮิตมากขนาดไหนน่ะ สรุปสิ่งที่คิมซอนฮวานพูดได้ว่าละครเรื่องนั้นฮิตมากๆ ว่ากันว่ามันได้รับความนิยมอย่างมากจนถึงจุดที่ ผ้าเช็ดหน้าแบบในเรื่องขาดตลาดในโซลละครเรื่องบุรุษสิงหา ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม ฉันซื้อผ้าเช็ดหน้าแล้วด้วยนะ ดูอีกแล้วเหรอ มีช็อกโกแลตไหม ไม่รู้ว่ายุคนี้มีสมาร์ทโฟนหรือ YouTube หรือเปล่า ก็เลยไม่รู้สึกว่าข่าวนั้นเป็นเรื่องจริงเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่า คนมาตลาดนำหังเยอะมาก ถ่ายรูปด้วยได้ไหม คิมฮาจิน ได้ครับ ได้ครับ ไหนๆก็มาแล้ว สนใจซาชิมิไหมครับ อย่างนั้นแหละ ไม่อยากเชื่อเลย ว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ก็นะ คนชอบเยอะขนาดนี้ก็ต้องได้ผลอยู่แล้วล่ะ ถึงเราจะเป็นนักแสดงเด็ก แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกเลย ที่ได้โอกาสเล่นเป็นตัวหลัก ที่ไม่ใช่แค่บทสมทบ ยองกุ๊ก ฟังลุงอยู่ใช่ไหมน่ะ ดูนักแสดงเด็กคนนั้น เอเจนซี่คนนั้น แล้วก็ผู้กำกับที่กำลังติดต่อกันอยู่สิ กำลังติดต่อกันอยู่ เพราะแบบนั้น ลุงถึงตะโกน ลุงลงมาที่ยองโด และก็ตามหาเด็กคนนี้อย่างหนัก หนักมาก ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็ขอบคุณนะครับ แม่หมอที่สะพานเขตยองโด จังหวัดปูซาน พระแม่ซองจี กลายเป็นว่าผมทำได้แค่ตะโกนออกไปแบบนั้นนะครับ คิมซองฮวาน เป็นคนแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ <sighs> เข้าใจแล้วครับ พูดเท่านั้นก็พอแล้ว เอาไปดูสิครับ อยู่นี่ด้วยเหรอยองกุ๊ก ไปลงน้ำแข็งอีกแล้วเหรอ น้ำแข็งมาแล้ว ฮาจิน ฉันซื้อผงธัญพืชคั่วมาจากโรงสี อยากแบ่งไปไหม ผมชื่อยองกุ๊ก เฮ้อ ยองกุ๊ก อย่าบอกนะว่า โปรเจกต์ที่หนูกำลังจะไปเข้าร่วม ครับ อันนี้แหละครับ หนังอิสระ หนังอิสระ แต่หนูบอกลุงว่า อยากไปแสดง ลืมเรื่องนั้นไปเถอะครับ จริงๆเลย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมนะ มีเหตุผลไหมที่อยากเล่นหนังอิสระนะ เหตุผลก็คือ ผมซาบซึ้งกับหัวใจที่บริสุทธิ์ครับ ครับ นักแสดงที่อยากแสดงจริงๆ ไม่ใช่แค่แสดงเพื่อเงินอย่างเดียวหรอกครับ นั่นมันความหลงใหลบริสุทธิ์ ฮะ โล่งอกสุดๆ ทำไมพูดสำเนียงแปลกๆล่ะ มีคนเคยพูดไว้ พวกเขาพูดว่าทำไมลุงถึงอยากได้ตัวนักแสดงเด็ก ที่ไม่มีแม้แต่คนรู้จัก ล็อกตัวจากยองกุ๊ก แต่ลุงน่ะ เห็นเสน่ห์ของนายล่วงหน้า ยองกุ๊ก นายคือลูกคลื่น เหมือนลูกคลื่นที่เปลี่ยนทิศทางนับพันครั้งในหนึ่งวัน นายแข็งแกร่งกว่าใครๆ ด้วยมุมที่แตกต่างทั้งหมดของนาย ด้วยมุมพวกนั้น นายทำให้ลุงใจเต้นแรง คุณลุง เหมียว อ่ะ ใช่สิยองกุ๊ก จริงๆแล้ว แทนที่จะมาพูดแบบนี้ ลุงมาที่นี่ก็เพื่อ จะบอกเรื่องอื่นกับนายน่ะ ครับ อะไรนะ ยองกุ๊กของแม่ ได้เป็นทูตกิตติมศักดิ์ของยองโด ครับ ประธานว่าแบบนั้นน่ะ ตอนเห็นรายงานผลการเรียนว่าเราได้ที่3ของโรงเรียน แม่ไม่เห็นดีใจขนาดนี้เลย ทำไมไม่มาล่ะ แม่ยองกุ๊กทำไมไม่มาล่ะ คือยองกุ๊กนะคะ อะไรนะ ยองกุ๊ก จะเป็นทูตกิตติมศักดิ์ของยองโดเหรอ อะไรนะ อะไรเหรอ มีข่าวดีเหรอ ข่าวแพร่ไปทั่วตลาดนำหังเรียบร้อย แต่ว่ายองกุ๊กลุกไปลงน้ำแข็งกับประธานมาใช่ไหม ใช้แรงหนักตั้งแต่เช้ามันค่อนข้าง เขาจะเป็นทูตเหรอ ทำเพราะสนุกดีนะครับ พอดีต้องรีบกลับโซล เขาบอกว่าจะโทรมาบอกรายละเอียดทีหลังครับ งั้นเหรอ เสียดายจังที่ไม่ได้เจอกัน แล้วก็แม่ ฮะ ประธานเซ็นสัญญาซื้ออพาร์ตเมนต์เล็กๆในยองโด ผมกับแม่จะได้พักผ่อนสบายๆครับ ว่าไงนะ เราจะรับของแบบนั้นได้ยังไง ประธานบอกว่าจะกลับมายองโด แล้วมาบอกแม่ด้วยตัวเองอีกทีนะครับ หมายถึงไม่ว่าแม่จะดีใจแค่ไหนก็เถอะ แต่แม่ไม่ค่อยสบายใจเลยนะ แม่เคยพูดแบบนี้แม้กระทั่งตอนที่ฉันเป็นดาราดังเมื่อชาติที่แล้ว ตอนที่ฉันบอกเธอให้เลิกขายปลาได้แล้ว เพราะฉันจะซื้ออพาร์ตเมนต์ใหม่ให้เธอ เธอจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายที่นั่น แต่สุดท้ายแม่ก็ไม่ได้พูดว่าจะเลิก แต่นั่นเป็นฉันในชาติก่อน และตอนนี้ฉันมีข้ออ้างแล้ว ขอบคุณนะครับ ประธานคิมซองฮวาน แต่เขาบอกด้วยนะครับ ว่าอย่าคิดเป็นนักแสดงถ้าไม่ยอมย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์นั่นนะครับ หาทำไมกลายเป็นแบบนั้นไปล่ะ เฮ้อ จะตอบแทนยังไงดีล่ะเนี่ย ผมจะแสดงหนังให้ดีเป็นการตอบแทนไงครับ ย้ายไปกันเถอะนะครับแม่ ต่อจากนี้มาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันเถอะนะครับ มือของแม่ที่ฉันได้จับในวันนั้นหยาบกร้านมาก แม่ต้องแบกของมามากเท่าไหร่นะ ผมสัญญาครับ จากนี้ไปลูกชายของแม่จะคอยอยู่เคียงข้าง และดูแลแม่เองครับ